สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในอีกหนึ่ง map เป็น map แนวระบายอารมณ์อย่างนี้ เหมือนกับเวลาเราเกลียดใครเราก็จะจับโยนไปเลยใช่ไหมนี่ ตอนนี้ผมก็ถือใครอยู่ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เก็บดาวเพื่อเพิ่ม power ได้ power ตอนแรกมันจะให้มาแค่100เดียวเดี๋ยวเราเก็บดาววิ่งเก็บกันไปก่อน เก็บไปเก็บไปแล้วเดี๋ยวเรา ลองไปโยนกันดีกว่าว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะ โอเค200พอดี เราโยนกันถึงไหนละ ไป นี่โอ้โหไกลมาก คอมมอนวิกระต่าย โมเดลน่ารักอยู่เด้อกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห ชัดเจนเลยว่าดวงไม่มี ไหนรอบนี้ขอดีๆกว่ากระต่ายหน่อย เฮ้ย cat uncommon แมว อันนี้อยู่ที่ น่าจะ 20% นะ ยังเปิดได้อีกไหมได้อีกใบหนึ่งโอเคมา ไหนเอ่ยรอบนี้เราได้อะไรแมวตัวเดิมเลยโอเคกระต่ายบวก400 power แมวบวก550นะ ไหนตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1,700 แล้ว power เราปะ นี่ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ นี่400กว่า ตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเป็ดมังกรเหรอ ใช่ไหม น่าจะเป็นสัตว์ปีก ไปโอเคได้อะไร โอ้นกฮูกแลด้วย กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวไหนเอ่ย อ๋อนี่ 20% เดี๋ยวเราลองมาดูพลังกันดีกว่าว่าจะขนาดไหน อ๋อบวก850ตอนนี้ก็เก็บมาได้ประมาณ 4,000 กว่าแล้ว 4,300 เดี๋ยวเราลองมาโยนกันใหม่ดีกว่าว่าจะได้ไกลขึ้นไหม ไปเดี๋ยว1 2ไปเอ้ย เฮ้ยได้อยู่นะไกลขึ้นอยู่ไกลขึ้นอยู่ ได้ energy มา700กว่าเนี่ย ตู้ต่อไปมันเท่าไหร่นะตู้เมื่อกี้ 3,500 ใช่ไหมใช้อันนี้ตู้ต่อไปโอ้โห 12,000 ทำไมราคามันอัพสูงจังครับ รอบนี้ขอมังกรได้ไหมตัวสุดท้ายเมื่อกี้แดงเข้มๆโอ้ยนกฮูกอีกแล้ว นกฮูก2ตัวแล้วเด้อ โอเคเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราดูหน้าคนที่ต้องโยน ร้อนอยู่นะเนี่ย ไหนมาเดี๋ยวรอบนี้ดูซิจะปาได้ไกลขึ้นไหมไป ไกลขึ้นอยู่นะไกลขึ้นอยู่ อันนี้ไง เป็น record ใหม่แล้วสถิติใหม่ แล้วก็อันนี้ตู้สุดท้ายโห 350,000 Energy เลยนะ ใช้เยอะมากตอนนี้เรามีอยู่ 9,000 แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมื่นแล้วใกล้แล้ว 300,000 ยังอีกไกล นี่ตอนนี้เราก็เก็บได้ถึง 12,500 แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิดตู้นี้กันดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนมา ขอเป็นแบบสัก 18% ก็ได้ 9% ก็ได้นะ 3% ยิ่งดี มา โอเคเลย 18% ได้อยู่ คูณ 1.25 Energy แล้วก็บวก 1.35K Power นะ นี่ตอนนี้เป็น 6,000 แล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ เห็นมาปาไป โอเค ถึง 1,000 ยัง เฮ้ยเฮ้ยเกินอุ้ย 1,500 เนี่ย โอเค ใส่ตีใหม่ บวกมา 2,000 กว่า Energy เลยนะ ไป นี่ เฮ้ยทำอุ้ยอุ้ยเด้งไป 2,000 กว่า เด้งไป 2,000 กว่า เริ่มไกลแล้ว ตอนนี้เริ่มไกล เริ่มไกลแล้ว แต่ยังสู้เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ โห คนนี้ไป 9 รอบ 10 รอบ เขาจะปาได้ไกลอะไรขนาดนั้น พลังเขาเท่าไหร่เนี่ย ไกลเกิน <laughs> ขึ้นที่101K เลยนะ และสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งแล้วเราลองมาดูดีกว่าว่ารอบนี้จะได้เป็นอะไรนะ ปึ๊บ มา ขอเป็นแบบ ตัวแร่ๆหน่อย โอเคเลย 6,800 ไหนปาได้ไกลขึ้นมา เอ้ย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายไป ทันไหม ทันไหม ขนาดนี้เลยเหรอ ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นนะ ปาไปให้จบก่อนก็ไม่ได้ แล้วถึงแม้เกมนี้นั้น จะเป็นเกมที่ต้องปาไปทางด้านนู้นนะ แต่ว่าถ้าเราหันหลังปานี่ เราก็ยังปาไปทางด้านนู้นอยู่นะ ปาเป็นไง โอ้โห ความเทพนี้ อ้าว ลืมเก็บ power ถึงว่าทำไมมันเบาเบา วิ่งเก็บ power ก่อน อย่าลืมนะ ลืมแล้วมันจะปาได้น้อย มันจะได้ energy น้อยลงไปอีก โอเค เก็บไป อุ้ย คือเมนอันดับ3ด้วยได้ไงวะ แล้วดูที่1เขาต้อง 100,000 ที่3อยู่700กว่า โอ้โห เป็นไปได้ นี่ ฟรีรอบหนึ่ง ขอเป็น energy เยอะๆได้ไหม energy เยอะๆ 5,000 โอเคเลย ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ อ๋อ นี่ไง รอบต่อไป 1 ชั่วโมง เอ้ย 1 วัน หรือไม่ก็ต้องเสีย Robux ในการซื้อนะครับ ปาไปได้ไกลกว่าที่เราไปยืนชิดขอบเส้นอีก อันนี้เดี๋ยวดูนะ 1,600 500 เดี๋ยวเราลองไปยืนชิดๆกัน อ้าว อีกแล้วเหรอ พอจะไปชิดไปอะไรหน่อย ก็ต้องรีรอบใหม่ มา ได้แล้วเมื่อกี้ 6,500 ตอนนี้ 6,800 ไปลองปาแบบชิดเส้น เนี่ย มันได้พันต้นๆเองนะ ไหน เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งมา เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง ไป โอเค ไป รอบนี้ไม่ถึงพัน 800 กว่าเอง ลองไปปาหลังเส้นมา แถวๆนี้ แถวๆนี้ ปาไป นี่ โอ้ย เนี่ยมันไกลกว่ากันเยอะอยู่นะ ได้มาพันเกือบ 1,500 เนี่ย ลองปาไปอีกรอบหนึ่งไป นี่ นี่รอบนี้รอบอยู่ 1,700 โอเค ไกลอยู่เด้อ ขอเป็นตัวแบบแรๆเลยนะ Blue Fish Common ตัวโอ้โห 40% เลยใช่ไหมเนี่ย ชัดเจนตาแป๋วมาเชียร์ มาปลดประจำงานตอนนี้เอาตัวใหม่เข้าแทนโอเค หลังจากเปิดมา3ตัวเราเพิ่งได้ Legendary ตัวแรกนะเนี่ย โอ้โหเป็นปลาที่แบบมี เรียกอะไรตรงเนี้ยหลอดไฟปลามีหลอดไฟ เท่าไหร่อ่ะอุ้ย 2.5% เรียกว่าดวงเริ่มมา ไหนขออีกตัวหนึ่งตัวเดิมได้ไหม Legendary เมื่อกี้ โอเคตัวเดิมจริงๆแต่เป็น Blue Fish ตัวที่4วิหูยพลังต่างกันเยอะๆเนี่ย 1,500 มาเป็น 3,500 เนี่ย นี่ใช้ไปเลยของที่ดีที่สุด ไหนตรงโน้นโอ้โหหน้าตา เคร่งขรึมมาเชียว แล้วตอนนี้ผมก็ได้ Blue Fish มา5ตัวแล้วนะ มันสามารถคราฟได้มาดูซิว่าจาก 1.5K จะกลายเป็นเท่าไหร่ นี่ Blue Fish เป็นทองไปซะแล้ว ขึ้นมาอ๋อเหมือนจะคูณ2ขึ้นมานะกลายเป็น 3K โอเคเยอะอยู่นะตอนนี้ เราก็ปาได้ไกลอยู่นะตอนนี้เป็นที่1แล้ว 3,000 อยู่ ที่1ของแถวนี้ เฮ้ยอ๋อฝั่งนู้นเขาปากันโหดูดิ เขาปากันได้ไกลมากอ่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วหัวคนนี้ ปาตอนนี้ 3,000 ถึงยัง ยังเลย งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราลองมาเปิดตู้นี้ดีกว่า 100,000 มาแล้วมา ผึ้งสีไหน สี butterfly ผีเสื้ออุ้ยแลด้วย โอเคเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ปะ 30% ตัวนี้ นี่ 3,000 อยู่นะ นี่ตัวนี้เท่ากับตัวนี้เลยอะ 3,000 เท่ากัน โอ้รอบนี้ เราปาได้ไกลถึง 5,000 แล้วนะเนี่ย ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพิ่ง 5,000 เอง ไปรอบนี้เหลือเท่าไหร่ 5,000 ไหม เฮ้ยไป 6,000 6,000 เกือบโอ้โหเกือบ 7,000 ไปเอ้ยรอบนี้โอ้โหรอบนี้น่าจะไกลป่ะน่าจะไกลไหม 6,000 7,000 7,000 ทะลุไป 8,000 8,000 ในทะลุ 8,000 ไปแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ 25,000 และ power เราปากันดีกว่าว่าจะถึงไหน สัก 8,000 9,000 ก็ได้ 10,000 ได้ยิ่งดีไปตอนนี้ตกที่ 5,000 กว่าเด้งไปเด้งไปชิงไปชิงไปหมื่นไหม เย้ ทะลุรอบแล้วตอนนี้ปาไปอีกรอบนึง ไกลๆมาไกลๆไกลๆไปเด้งไปเด้งไป 9,000 ทะลุไหมทะลุนี่ได้โอ้โห มาอีกแล้วโอเค อ้าวแล้วเราก็ไปตามหาผึ้ง ซึ่งมันมีให้สามารถเคลมตรงนี้ได้นะ นี่ ถ้าใครมาเล่นก็กดเคลมไปด้วยนะครับ ไหนเอ่ยเมื่อกี้อุ้ยตัวนี้ 25,000 ดีที่สุด โอเค ตอนนี้เราก็มี Energy ถึง 400,000 ว้าวเดี๋ยวเราลองมาดูตู้สุดท้าย อ๋อ มันให้ตัวนี้มาเลยของตู้สุดท้ายนี่ โอเค ไหนเราลองเปิดเองสิ เราจะได้เป็นสีแดงใช่ไหม เหลืองอลามมาเชียว ก็ยังดีตัวนี้นี่ พลังเท่าไหร่เอ่ยโอ้ย 14,000 เยอะอยู่นะ ว่าไม่ได้เด้อ ตอนนี้ 49,000 แล้ว 50,000 มา ไหนมา เราจะพาได้ถึงไหน พาไป ไป โอ้โห เริ่มสูง กี่รอบได้ถึง2รอบไหม2รอบไหม2รอบ2รอบ โอเค ได้อยู่2รอบไป2รอบไป3รอบไหม ไม่ได้แฮะ เฮ้ย ไปขึ้นรอบ3โอ้โหปลายจมูกนิดเดียวเอง ไม่ขึ้นแฮะ นี่มุมบนซ้ายมือฝั่งนี้ มี AFK ปลาได้ด้วย เราไม่ต้องมากดปลาเอง กว่าจะรู้ก็ผ่านไปเยอะแล้ว เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมด เวลาหมดแล้วมันก็มีกำแพงพิเศษขึ้นมากั้นทันทีเลย โอเคเลย เราขอแบบ ขอตัวดีๆหน่อย ตัวแดงๆนะ แดงๆ แดงๆ มา แดงๆ ไป ม่วงก็โอเคนะ ดีกว่าเขียว มา แดงๆ เขียวมาอีกแล้ว